งดนักร้องนางรำนักดนตรี หมดเว ลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วคืนพรุ่งนี้พบกัน
ลาลา ลา ลาลาลารุ่งอรุณขอลา ลา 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 ลาลาลารุ่งอรุณขอ ลา
ค่ำคืนนี้นะครับกราบนมัสการขอบคุณไปทางพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสนะครับท่านคณะกรรมการนะครับลงค้าไม้ฮกซุนเฮงนะครับท่านอบตบุญยิ่งณทเวศร้านสอไดนาโมนะครับร้านสมบูรณ์ตรวจสภาพรถคุณดำคุณเจี๊ยบร้านค้าหน้าสวทร้านพดุงศิลป์ผ้าใบด้วยนะครับขอได้รับความขอบคุณจากพวกเราทีมงานของรุ่งอรุณเอ็นเตอร์เทนเมนต์เพชรโสภาและดาวจรัสแสง พรุ่งนี้พบกันใหม่เดินทางกลับบ้านปลอดภัยฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ